ตะแกรงเป็นสีดำเงา piano black ไฟหน้าเป็นแบบ LED projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบ Auto Leveling ก็คือปรับระดับอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว รุ่น CarbonEdition ก็จะมาในกระจกสีดำเงาแบบนี้นะครับ ให้ความสปอร์ตมากเลย บุสีดำเบาะปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งที่ตัวรถ แล้วก็ดอกกุญแจอีก ดอกละตำแหน่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่ จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้อีกเช่นเคยนะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็จะพาไปรับชม New Mazda 2 1.3 CarbonEdition นะครับ ในรุ่นสปอร์ต 5 ประตูนั่นเอง ในสีเทา Poly Metal Grey รถคันนี้นะครับจะสปอร์ตขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always
ครับ สวัสดีคนดูอีกรอบ New Mazda 2 1.3 Carbon Edition Sport คันนี้ ออปชั่นนะครับ เทียบเท่ากับรุ่น s w e t e r นะครับ ราคาค่าตัวนะครับ อยู่ที่ 669,000 บาท ในสีเทา Poly Metal Grey ส่วนสีเทา Machine Grey ก็จะมีค่าสี 10,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่ การออกแบบก็เป็นแบบ Kodo Design Soul of Motion จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง กระจังหน้ารูปทรงห้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมาด้าตะแกรงเป็นสีดำเงา piano black พร้อมโลโก้มาสด้าอยู่ตรงกลางนั่นเอง สีดำเงานะครับ ก็ให้ความสปอร์ตเลยทีเดียว แล้วก็คิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับใน MY 2019 ขึ้นมา ไฟตัดหมอกจะถูกตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบ Auto Leveling ก็คือปรับระดับอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว โคม LED นะครับเขาก็จะให้ความสว่างมากสีขาวเลย แล้วก็จะไม่เกิดความร้อนในโคม อันนี้คือคุณสมบัติของไฟ LED ตัวนี้ก็เป็น Daytime เช่นเดียวกันนะครับจุดขาวตรงนี้นะครับ Daytime นี่ เขาก็จะมาในล้อแม็กอันรอยขนาด 15 นิ้วนะครับ พร้อมยางดันลับ เนาะ ขนาดยางอยู่ที่ 185/65 R15 88T ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ MacPherson strut และเหล็กกันโคลงด้านหลังจะเป็นกึ่งอิสระ torsion beam มาด้านะครับจะมีระบบ GVC Plus ขนาดหักเลี้ยวหรือว่าคืนพวงมาลัยกระทันหันนี่รถจะช่วยเบรกให้ล้อหน้าฝั่งนอกโค้ง ทำให้รถมาด้านะครับ เข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่าหักหลบกระทันหันนี่รถจะไม่เสียการทรงตัวนั่นเอง นี่ รุ่น CarbonEdition ก็จะมาในกระจกสีดำเงาแบบนี้นะครับ ให้ความสปอร์ตมากเลย ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นี่สวยงาม ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ จะเป็นแบบปัดอัตโนมัติอยู่แล้ว นี่ เสา A เสา B นะครับ จะเป็นสีดำด้าน ก็ให้ความคลาสสิกเลยทีเดียว ระบบกุญแจนะครับ เป็นแบบ Smart Keyless 80 เซนสามารถกด Smart Key ได้เลยนะครับ ทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้าย นี่ สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ฟอนต์มาด้า2อยู่ตรงนี้นะครับ รุ่นหน้าประตูนะครับ เขาจะสั้นกว่า 275มิลลิเมตรนะครับ สั้นกว่าซีดาน นี่ ด้านท้ายเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับคันนี้ มาดูความสวยงามของตัวรถกันเลย เนาะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้กล้องมองหลังมีให้นะครับ อันนี้เป็นกล้อง นะครับ 80 เซนนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เบาะสามารถพับแยกได้ 60-40 นะครับ ด้านล่างก็จะมีปั๊มลม อัตโนมัตินะครับ ด้านล่าง ปั๊มลมอัตโนมัติมีให้ สวยงาม อันนี้จะเป็นเส้น ไฟฟ้าด้านหลังนะครับสีแดงๆ คำว่า Skyactiv G ก็คือเครื่องเบนซินนั่นเอง มาดูความสวยงามของตัวรถกัน ปั๊บ นี่เป็นเบาะแบบไหน สีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้ แดงเบอร์กันดี้นะครับ นี่จะเป็นบุสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งที่ตัวรถ แล้วก็ดอกกุญแจอีก ดอกละตำแหน่งนะครับ นี่ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้พรีเมียมมาก จอ 7 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นบุหนังสีดำได้สี ขาวหรือว่าสีเทาประมาณนี้นะครับ เดินไป สอดรับกับแผงประตูนะครับ มันจะมืดนิดนึงนะครับในห้อง นี่ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีแดงแบบนี้นะครับ แดงเบอร์กันดี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายฝั่งนี้กันหน่อย จะดูว่ามันกว้างไหมนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับ เข็มขัดนิรภัยมีให้ทุกตำแหน่ง หมอนวางศีรษะมีให้ทุกตำแหน่งนะครับ แบบนี้ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ครับ เป็นไงครับสำหรับ Mazda CARBONEDITION นะครับ สปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ผมยินดีรับจองนะครับ แล้วก็พร้อมรับใช้บริการนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ก็คือฟรีดาวน์หรือว่า ฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับ เริ่มต้น หรือ เลือกรับดอกเบี้ยนะครับ 0% นานสูงสุดถึง 4 ปีเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณ FC มากๆครับ